การเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำของดาราสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์ยังคงเป็นประเด็นที่สังคมจับตาอย่างต่อเนื่องครับ โดยเฉพาะภายหลังจากที่ ดี เอส ไอ เข้ามารับสืบคดี เพราะว่าสังคมยังคงค้างคาใจสงสัยสาเหตุการตายว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นเกิดจากใบพัดเรือหรือเกิดจากอะไรกันแน่ล่าสุดวันนี้ครับทางด้านของดริณทร์รัฎ มีนะวาณิชครับหรือว่าเบนซ์พริกไทยเดินทางเข้ามาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ สืบเนื่องมาจากเบนซ์ซึ่งเป็นภรรยาของตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือว่าไฮโซปอหนึ่งในคนบนเรือของแตงโมและเป็นคนที่ติดต่อหาโบทีเคในวันที่แตงโมตกเรือเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ได้เรียกเบนซ์มาให้ข้อมูลเรื่องดังกล่าวแต่ปรากฏว่าเบนซ์ติดภารกิจที่ต่างประเทศไม่สามารถเดินทางเข้ามาให้ข้อมูลเรื่องคดีของแตงโมได้ล่าสุดวันนี้นะครับ เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเบนซ์เดินทางเข้ามาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ โดยสาวเบนซ์ครับเปิดเผยว่าในการให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ในวันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเดิมที่ตนได้ให้ไปแล้วเมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องยอมรับว่าตนนั้นรู้จักเพียงแค่ปอเพียงคนเดียวจากจำนวนคนบนเรือถึงแม้จะผ่านมาสามปีแล้วข้อมูลของตนก็ยังคงยืนยันว่าเป็นข้อมูลชุดเดิมและไม่เคยได้สอบถามปอถึงเรื่องคดีแต่อย่างใดคุยกันแต่เรื่องอื่นสำหรับในส่วนรายละเอียดต่างๆนั้นตนขอไม่ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อมวลชนขอให้คุยกับทางเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ จะดีกว่าเพราะว่ามันเป็นข้อมูลทางคดีตนไม่สามารถที่จะเปิดเผยรายละเอียดได้
เมื่อสามปีที่แล้วเคยมีตำรวจเรียกให้ข้อมูลบ้างไหมฮะ
เรียกสิคะเรียกก็วันนี้ก็มาให้ข้อมูลเหมือนเดิม
อืม อืม
ใช่
เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้พี่เคยโทรหาพี่โบด้วย
ก็คุยปกติก็เป็นรุ่นพี่เป็นพี่สาว
เอ่อหลังหลังช่วงเกิดเหตุไหมฮะหรือว่ายังไง
อืมจำไม่ได้แล้วค่ะก็นานมากแล้ว
อืม เพราะว่าตอนนั้นเห็นบอกว่าโทรไปแต่ว่าตอนแรกพี่โบไม่ได้รับก็เลยให้ทางญาติเนี่ยติดต่อไป
เบนไม่ได้โทรมั้งเบนไม่ได้โทรมั้ง แล้วก็จำไม่ได้แล้วค่ะอันนี้คือนี้คือไม่มันไม่ใช่ข้อมูลที่อยู่ในคดีอะค่ะมันเป็นข้อมูลส่วนตัว
อืม อือฮึ อืมแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีของคุณแตงโมใช่ไหมฮะ
ไม่ถึงใครเกี่ยวข้องค่ะ
เอ่อตอนที่โทรหากันหรือว่าคุยกันอะไรเงี้ย กับทางคุณโบ
จำไม่ได้แล้วค่ะ
อ๋อโอเคไม่เป็นไรฮะ
นานมากแล้วสามปีที่แล้วอ่ะมันแบบมันก็เนาะใช่ป่ะถ้าเดี๋ยวพูดอะไรผิดไปเดี๋ยวมันมีปัญหา
อืม อือฮึ
คร่าวๆตอนนั้นพี่เบนรู้ตอนไหนอะคะพี่คะพี่ได้คุยกับพี่ปอวันเกิดเหตุเลยไหมคะ
เดี๋ยวขอให้ให้ให้ปากคำหรือว่าให้คุยกับทางเจ้าหน้าที่ได้ไหมคะ
อ่ะได้
เพราะว่ามันอยู่ในส่วนที่จะต้องมาให้ให้การกับทางดีเอสไอเ
ได้
อือฮึ
นาะ
พี่เบนคะอ้อยขอสอบถามนิดนึงผ่านไปสามปีแล้วพี่ยังคุยกับคนบนเรืออยู่ไหมคะอย่างเช่นของพวกพี่ปออะไรแบบนี้ค่ะ
ได้ คือเป็นรู้จักคนเดียวอยู่แล้วไม่ได้แล้วก็พี่โรเบิร์ตก็รู้จักต่อกันมาไม่ได้
อืมค่ะ
ไม่ได้ไม่จำเป็นจะต้องคุยหรือว่าไม่ได้คือก่อนหน้านี้ไม่เคยคุยตอนนี้ก็คือเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่ได้มีการจะต้องมานั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
แล้วมีคนบนเรือที่มีการติดต่อเข้ามาหาพี่บ้างไหมครับ
เรื่องอะไรคะ
คนอื่นๆนะฮะเรื่องอื่นๆก็ได้ครับไม่ใช่เฉพาะเรื่องคดีแตงโม
ไม่มี ไม่มีไม่ไม่ไม่มีอะไรต้องคุยกันไม่มีอะไรไม่มีบทสนทนาเพราะว่าไม่ได้รู้จักกันส่วนตัว
อืม ครับอือฮึ
สภาพจิตใจของพี่ปอตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่ผ่านมาสามปี
อืม ปกตินะคะปกติ
แล้วเขามีความกังวลอะไรไหมฮะเกี่ยวกับคดีอะไรเงี้ยครับ
มันสามปีแล้วอะเนาะก็ทุกอย่างก็เป็นกระบวนการในเรื่องของกฎหมายไม่มีไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
อืม
ครับ โอเค
สามปีแล้วเหมือนว่า
อ่ะ
พอยัง
จะพี่จะต้องกลับมาให้ข้อมูลอย่างนี้อีก
<laughs> มันก็ถามวนไปวนมาคือแบบมันไม่มีอะไรอะค่ะก็
อืม
อืม
คือวันนี้ตั้งใจมา ให้ปากคำแล้วก็มาพูดคุยกับทาง ดี เอส ไอ ในในส่วนที่จะต้องพูดคุยค่ะแล้วก็อย่างอื่นไม่ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษไม่ได้อยากให้ข่าวหรือไม่ได้อยากออกมาพูดอะไรให้มันแบบ
ครับ
ให้มันดูมีประเด็นนะคะเพราะว่าเรื่องมันไม่มีประเด็นอะไรใช่
อืม อือฮึ
พี่เบนคิดว่าข้อมูลที่เรานำมาให้กับทาง ดี เอส ไอ จะสามารถที่จะช่วยไขคดีของพี่แตงโมได้มากน้อยแค่ไหนคะ
เดี๋ยวเป็นขอให้การได้ไหมคะ
โอเคเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันข้างนอกนะพี่เบนเนาะ
มันไม่ ใช่
ได้ครับขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานครับ
โอเค
ค่ะ
ทั้งนี้นะครับหลังจากที่สาวเบนซ์ได้เข้าไปให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ครับไม่เกินประมาณ ห้า นาทีก็ได้มีเจ้าหน้าที่บริเวณตึก เอ ของ ดี เอส ไอ ทั้งหมดวิ่งออกมาตรงบริเวณหน้าตึกโดยได้แจ้งเตือนจากเจ้าหน้าที่อาคารว่าอาคารเกิดเสียงลั่นและสั่งอพยพคนออกจากอาคารเกิดการสั่นสะเทือนบริเวณตึกทำให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ภายในตึกรีบวิ่งออกมาข้างนอกโดยหลังจากเกิดเหตุการณ์วุ่นวายประมาณ สิบ นาทีได้มีเสียงตามสายประกาศออกมาว่าได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวที่ประเทศเมียนมาขนาด สามจุดศูนย์ ริกเตอร์ซึ่งยืนยันว่าไม่ได้รับผลกระทบกับประเทศไทยหรือโครงสร้างอาคารจึงขอให้เจ้าหน้าที่กลับไปทำงานได้ตามปกติรวมถึงตัวของสาวเบนซ์พริกไทยก็ได้เดินทางออกจากอาคาร เอ และเดินทางกลับบ้านไปทันทีซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นประมาณ สิบห้า นาทีต่อมาครับผู้สื่อข่าวได้ติดต่อสัมภาษณ์นายพงษ์นราเย็นยิ่งครับซึ่งเป็นอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยนายพงษ์นราเปิดเผยว่าจากข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าหลังเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม หกแปด ก็มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นเป็นระยะที่ประเทศเมียนมาประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง สาม ริกเตอร์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกวันแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นส่งผลกระทบต่อตัวอาคารอย่างไรก็ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตนคิดว่าน่าจะเกิดจากความรู้สึกของคนอย่างที่ตนได้เคยนำเรียนไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ซึ่งตอนเหตุการณ์เกิดขึ้นก็มีทั้งบุคคลที่อพยพและไม่ได้อพยพออกจากบริเวณอาคารศูนย์ราชการตึก เอ แต่พออพยพออกมาขณะนี้ก็ได้กลับเข้าไปทำงานตามปกติเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาตนและทางทีมวิศวกรก็ได้เข้ามาตรวจโครงสร้างของตึก เอ แล้วก็พบว่า ยังเป็นปกติดีทุกอย่าง และรอยแยกของอาคารซึ่งเป็น extension ขยายตัวออก ตนก็ได้สั่งการให้บริษัทมีการดูแลอาคารศูนย์ราชการ ให้มีการติดตั้งเครื่องมือเพื่อใช้เช็คว่ามีรอยแยกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ ภายในตัวอาคารพร้อมให้คอยสังเกตการดู ซึ่งวันนี้ก็ได้มีการพูดคุยกับวิศวกรที่ตรวจสอบอาคารก็พบว่าไม่ได้มีอะไรผิดปกติยืนยันว่าไม่มีอะไรที่ตรวจจับแล้วว่ามีการสั่นสะเทือนเป็นแผ่นดินไหวใหม่เป็นเพียง after shock แค่ หนึ่งจุดแปด ถึง หนึ่งจุดสาม ริกเตอร์เท่านั้น ซึ่งไม่ได้ส่งผลกระทบแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามตนก็อยากให้คนภายในตึกเช็คกับคนรอบข้าง หากรู้สึกเหมือนกันไปในทิศทางเดียวกัน รู้สึกเวียนหัวมองอะไรแล้วรู้สึกสั่นๆ หากพบว่ารู้สึกเหมือนกันก็ให้วิ่งออกจากตัวอาคาร และขอให้ฟังข่าวสารจากทางราชการว่ามีการแจ้งเข้ามาอย่างไรบ้าง ส่วนกรมอุตุก็ยืนยันว่าไม่มีอะไรทั้งนี้ก็ได้มีการประสานกับบุคคลภายในอาคารแล้วว่าให้กลับเข้าไปทำงานในอาคารได้ตามปกติ ผู้สื่อข่าวได้มีการสอบถามถึงกรณีที่มีบุคคลได้ยินเสียงแตกลั่นของตัวอาคารจนนำไปสู่การสั่งอพยพออกจากตัวอาคาร นายพงษ์นราเปิดเผยว่าจากการสอบถามผู้ดูแลอาคารนั้นก็ไม่ได้รายงานว่าได้ยินเสียงลั่นแต่อย่างใด แต่ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีเกิดขึ้นในจุดใดจุดหนึ่งของอาคารบ้าง เพราะอาคารใหญ่ แต่อย่างไรก็ตาม อาคารก็มี center ในการประกาศอยู่แล้วว่า หากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็จะมีการประกาศอพยพคนออกทั้งนี้นะครับ เมื่อถามต่อถึงเรื่องข้อกังวลของประชาชนในอาคารศูนย์ราชการขณะนี้ ถึงประเด็นเรื่องของรอยร้าวในตึกว่าจะมีวิธีการอย่างไรในการระงับการตื่นตระหนกของประชาชนในการแยกระหว่างรอยร้าวเก่ากับรอยร้าวใหม่นั้น จะมีการทำสัญลักษณ์จุดรอยร้าวเก่าเพื่อลดอาการแพนิคของประชาชนหรือไม่นายพงษ์นรากล่าวว่ารอยร้าวที่เกิดขึ้นตนเน้นย้ำเสมอว่าถ้าเป็นรอยร้าวที่อยู่ตามผนังที่พื้นผิวไม่ส่งผลกระทบต่อโครงสร้างตึกแต่อย่างใด แต่หากรอยร้าวตรงผนังที่เกิดรอยทะลุถึงกันก็ต้องมีการเร่งให้ตรวจสอบตัวอาคาร และต้องสังเกตรอยร้าวว่ามีการเพิ่มขึ้นหรือไม่อย่างไร ไม่ว่าผนังหรือตัวโครงสร้าง และหากมีรอยที่โครงสร้างอาจจะต้องเปิดดูว่าเป็นรอยร้าวที่เกิดจากรอยฉาบปูน หากพบว่าเป็นรอยร้าวจากการฉาบปูนก็ไม่ต้องตกใจแต่อย่างใด พร้อมเน้นย้ำให้ตรวจสอบโครงสร้างเป็นหลักก็คือเสาคานพื้น ส่วนกรณีรอยร้าวจำนวนมากบริเวณชั้น เจ็ด อาคารตึก เอ นายพงษ์นรากล่าวว่าจากที่ตนลงพื้นที่ตรวจสอบเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาพร้อมกับทีมวิศวกรพบว่ารอยร้าวดังกล่าวส่วนใหญ่เป็นรอยร้าวที่ผนังและเป็นรอยแยกของอาคารที่ออกแบบให้มีรอยแยกเพื่อป้องกันการขยายตัวของตัวอาคารและพบว่าไม่มีอะไรที่มันเอียงหรือมันมีรอยร้าวเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดเบื้องต้นได้มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ที่ตรวจสอบอาคารนั้นมีการตรวจเช็ควัดรอยร้าวว่ามีการขยายตัวเพิ่มขึ้นหรือไม่โดยมีการแนะนำให้ใช้กระจกทาบและแปะไว้หากขยายก็จะเห็นอย่างไรก็ตามขอให้ผู้ใช้อาคารรวมถึงประชาชนได้ตั้งสติให้ดีๆ เวลาได้ยินเสียงอะไรหรือเห็นอะไรที่เหมือนกัน ก็ขอให้เช็คกับเพื่อนๆรอบข้างว่ารู้สึกหรือเห็นเหมือนกับเราหรือไม่ บางทีลมพัดประตูอาจทำให้เกิดเสียงได้ ก็อย่าให้เกิดความกังวลมากจนเกินไป ซึ่งตนเข้าใจดีว่าพอเพิ่งเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวเกิดขึ้น ก็อาจจะสร้างความวิตกกังวลให้กับประชาชน อะไรนิดอะไรหน่อยก็คิดว่าใช่แล้ว จึงขอให้มีการตรวจสอบให้ดีๆ เพราะไม่เช่นนั้นก็อาจทำให้คนอื่นตื่นตระหนก และทำให้เกิดการวิ่งตามออกมากันได้ เบื้องต้นจากที่ผู้สื่อข่าวให้ข้อมูลหลังเดินสอบถามกับบุคคลบริเวณอาคารศูนย์ราชการตึก เอ เบื้องต้นทราบมาว่าเป็นการบอกให้อพยพจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย หลังได้ยินเสียงประหลาดจึงวอบอกคนในตึกให้มีการทยอยอพยพออกจากบริเวณ และทำให้รปภ.พื้นที่อื่นๆบริเวณอาคาร เอ อพยพคนออกจากตึก ซึ่งเป็นลักษณะของการแจ้งเตือนกันเอง ไม่ได้เป็นการประกาศแต่อย่างใด